เห็นเครื่องหนึ่งผมพยายามถือกล้องให้เห็นชัดๆแต่ไม่เห็นครับเอาละครับท่านผู้ชมครับหายไปแล้วครับ สิกาไปขอบ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนคือสันเนาะครับท่านผู้ชมครับ เอา ให้จมลงมาตกอยู่ในบาททั้งสามตัวและก็สองตัวพร้อมทั้งรางวัลที่หนึ่ง นั่งหยิบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับมื้อนี้เนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกครับเดือนกันยายน ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แนวทางโค้งสุดท้ายนี้ครับก็จะได้มาขอกับวิญญาณเชือกผูกคอสาวท้องกลมนะครับเนาะ จะเป็นยังไงนั้น ตัวไหนนั้นครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะมา ติดตามด้วยกัน ห้ามพลาดครับสำหรับงวดนี้ เพิ่นท้องได้ประมาณ สามสี่ เดือนครับ หลังจากสามีเพิ่นไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดงานเพิ่นได้ตัดสินใจครับด้วยเชือก ทำลายให้เจ้าของเสียชีวิตครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ หลังจากงวดที่แล้วครับแนวทางของนางเพิ่นให้ถือครับเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ครับ ผมก็สิได้มาแก้บนนะครับเนาะมาแก้บนให้นางจากแก้บนครับผมสิขอใหม่เนาะครับเนาะงวดนี้ถ้าเข้าตรงผมก็สิทำบุญให้ขั้นง่ายเลยครับท่านผู้ชมครับตามไปที่เรือนร้างด้วยกันนะครับเนาะ ครับผมตามมาครับ นี่แหละครับเป็นบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ โอ้ นี่นะครับผมมาเมื่อนั้นประตูเปิดเองตุ่มตามตุ่มตามหวาดเสียวนะครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับอีหยังน่ะระบบแม่ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับหรือว่าเป็นวิญญาณของสาวท้องกลม เพิ่นย่างไปแล้วครับท่านผู้ชมครับเอา แต่ว่าข้างทางไม่เห็นครับท่านผู้ชมครับเห็นเครื่องหนึ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับหายไปแล้วครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับขนหัวลุกครับ สิกาไปขอบ่เนาะครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุนางเอ้ยอย่าหลอกอย่าหลอนนะนางเด้อ เอาอย่างไรดีครับท่านผู้ชมครับสิเข้าไปหรือบ่เข้าไปดีครับท่านผู้ชมครับเอาจังไหนก็ได้มาแล้วครับ เจ๋งนะครับท่านผู้ชมครับเอาแล้วครับ รู้สึกว่าข้างใน บ้านห้างนะครับน้องมีเสียงดังผิดปกติครับ หรือว่านั่งเขาหูแล้วครับว่าเข้ามากมานี่ สิมาหาเพื่อนครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอาจะไหนดีเนาะสิกล้าเปิดประตูป่ะครับเอาไหนครับท่านผู้ชมครับ เปิดก็เปิดเนาะครับเนาะเอาจะไหนเนาะ ก่อนสนิทครับนางเอ้ย บ่ได้มาลบหลู่เด้อมื้อนี้ขอ ขึ้นไป นางเอ้ยขออภัยนะนางเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่าก่อนประตูสิเปิดเองครับท่านผู้ชมครับ ประตูก็เปิดเองไหม คือว่าข้างในก็มีคนอยู่ครับท่านผู้ชมครับ เอาจังได๋เนาะครับท่านผู้ชมครับขึ้นมาเบิดกันบาดนี้ เอา เดี๋ยวผมสิเข้าไปข้างในเนาะครับเนาะเพื่อสิไปบนแล้วก็สิขอโชค งวดต่อไปเลยครับ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ รู้สึกว่ามีเสียงคล้ายๆเป็นหญิงสาวฮ้องไห้เนาะครับเนาะ สาธุสาธุ มื้อนี้ลูก หลานนึกว่าอายมากอะ ขออโหสินะนางเด้ออ้ายเข้าใจแล้ว ขอให้น้องหลานหยุดฮ้องไห้เด้อ อึ๊บ บ้านห้างครับที่ว่าเป็นวิญญาณหญิงสาว ผมก็จะทำการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวไปเลยนะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดพิธีแก้บนนะครับรู้สึกว่าได้กลิ่นนะครับเนาะคล้ายๆกลิ่นสาบศพครับท่านผู้ชมครับเหม็นฟุ้งเลยนะครับตอนนี้โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณนางเพิ่นรับรู้แล้วครับ มื้อนี้ผมมากะสิมากล่าวขอบคุณ และก็สิมาร้องเพลง อ่ะให้นางฟังคือเก่าครับเพราะว่าก็เคยสัญญาไว้กับนางว่าคันแม่นเข้างวดนี้ครับผมสิมา อ่ะ นำธูปนำเทียน และก็มาร้องเพลงให้กับวิญญาณนางเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่ผมสัญญากับนางครับคันแม่นถือสามตัวตรงๆ ผมสิได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ และก็นำพระมาสวดเพื่อที่จะส่งวิญญาณนางไปสู่สวงสวรรค์ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามาวันนี้นางให้ไม่เข้าสามตัวนะครับเนาะ ได้แค่สองตัวครับ ก็ทำตามสัญญานะครับเนาะ ก็แค่มาบอกกล่าวแล้วก็ร้องเพลง ให้นาง และก็สิขอโชคขอลาภกับนางต่อไปเลยครับ คันแม่นว่าวิญญาณนางอยากให้ทำบุญไปให้ ก็ขอให้นางจงให้สามตัวแล้วนางเด้อสำหรับงวดนี้นาง สาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ จุดเทียนนะครับเนาะจุดเทียนจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นครับ สาธุสาธุ โอ้ ลมคือพัดมาวิวอยนะครับท่านผู้ชมครับ อาการแบบนี้ลักษณะเช่นนี้ครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าวิญญาณ เอาละครับท่านผู้ชมครับเชือกคือยังสั่นหวั่นไหวอยู่สิครับ นี่ครับผมสิจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นก่อนนะครับเนาะ โอ้ย
ก็กล่าวญาติเพิ่นแน่
ระวังธูปตกนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
อืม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  อืม อย่าเลย
ตกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ อย่างน้อครับท่านผู้ชม โอ้ยครับ นางเอ้ยมื้อนี้บ่ได้มาลบหลู่นางเด้อ มาแค่เฮ็ดตามสัญญานาง คันว่าเฮ็ดหยังบ่ดีเฮ็ด เอาละครับท่านผู้ชมครับเสียงดังกอกแกกครับ อีหยังนี่ มันดังกอกแกก เอาจุดธูปบอกกล่าวมันก่อน
อ้าวอ้าวเสียงหยังเนาะวันนี้ เห็นบ่
ท่านผู้ชมครับ
จัดสิ นั่นเด้อ
ถูกกล่าวนะครับเนาะ
โอ้เสียงหยังก็เสียงหยังเนาะมาวันนี้
สาธุสาธุครับ ก่อนอื่นนะครับเนาะผมก็สิจุดธูปและก็บอกกล่าว อ่าวิญญาณนะครับ เชือกผูกคอสาวของผมครับที่ได้เสียชีวิตอยู่บ้านฮ้างหลังนี้ครับสาธุสาธุนางคันเกิดว่าวิญญาณนาง รับรู้แล้วก็ขอให้วิญญาณนางจงออกมารับ เครื่องแก้บนครับเครื่องแก้บนก็มีแค่ธูปเทียนและก็ร้องเพลงให้นางฟังนะครับเนาะเพราะว่าเขาสองโตถ้าหากว่านางอยากจะให้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ไปให้อยากไปผุดไปเกิดจุดสวงสวรรค์งวดนี้นางขอให้เขาสามตัวตรงๆนะนางเด้อ สาธุสาธุครับ บอกกล่าวคุณครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมก็จะทำการนะครับเนาะ ร้องเพลง แก้บน ให้รางวัลนางครับ เพิ่นให้ถือกระคือสองตัวครับ คือหกเจ็ดนาะครับเนาะ คือหกเจ็ดครับ แต่งวดนี้ผมจะขอตรงๆสามตัวนะครับเนาะ ให้วิญญาณนาง จงบอกตรงๆเด้องวดนี้อย่าให้ซับหน้าซับหลังคืองวดที่ผ่านมาครับซึ่งงวดที่แล้วก็ถือว่าถือครับแต่ว่าเพียงแค่สลับนิดหนึ่งแต่ ถูกยังไม่เต็มที่ ก็จะร้องแค่เพลงให้นางฟังครับ เอาวิญญาณข้าไปแทนนะครับเนาะ สาเหตุที่ร้องเพลงนี้ครับเพราะว่า นางอายุยังน้อยครับอายุแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ บ่อยากให้นางต้องเสียชีวิต ไปนะครับเนาะเพิ่นตั้งท้องได้แค่สามสี่เดือนครับ พร้อมทั้งลุงน้อยเพิ่น ต้อง บอกบ่ออกครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้น คัน นางสิจากไป เสียชีวิตไปด้วยเหตุนี้ครับพร้อมกับลูกน้อย ก็ให้เอาวิญญาณ ของลุงชิน ไปก่อนในโมนา เพราะว่าลุงกับเขาแล้ว ชินบาร์เบอร์หรือว่าอายสามารถที่จะเสียสละชีวิตแทนนางได้ ครับท่านผู้ชมครับ ผลงานเพลงเอาวิญญาณข้าไปแทน เชิญรับชมรับฟังครับ ครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรนะครับเนาะ ก็สิได้มาร้องเพลงให้นางฟังต่อครับเพื่อที่จะเอาโชคเอาลาภสามตัวตรงๆครับเนาะ ซึ่ง นางเป็นที่น่าสงสารครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็นมุ้งเก่าๆนะครับเนาะ และก็เป็นหมอน สาดเก่าๆซึ่งเพิ่นก็เคยอยู่ ร่วมสุขร่วมทุกข์กับสามีเพิ่นครับ ซึ่งมีลูกน้อยในท้อง สามสี่ เดือนครับ แต่ว่าอนิจจัง นางก็ได้ตัดสินใจนะครับเนาะ ต้องลาโลกด้วยเชือกเส้นนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นที่น่าเวทนาอย่างยิ่ง เมื่อนี้ ชินบาร์เบอร์มากกับบริมารบกวนวิญญาณนางเนาะ มาเพื่อที่จะ มาร้องเพลงให้นางฟัง เพราะว่าสมัยที่นางมีชีวิตอยู่ครับ เพิ่นก็มัก ฟังเสียงร้องเสียงรำนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นครับ ซึ่งผมก็มีความเชื่อว่าวิญญาณนางยังสิงสถิตอยู่ในเชือกเส้นนี้ครับ เพิ่นต้องให้โชคให้ลาภแน่นอนนะครับเนาะ สาธุสาธุครับเอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุสาธุ
เจ้าจากไปแล้วบ่หวนคืนมา เหลือแต่คำสัญญา ว่าเฮาสองจะครองรักกัน ด้วยเหตุอีหยังสวรรค์ต้องลงโทษทัน นรกถึงได้ติดตามดึงดวงวิญญาณออกจากร่างนางไป ได้ โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน สวรรค์เป็นอย่างจึงต้องลำเอียงข้าห้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณเข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูโลกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
สาธุสาธุ ขอให้วิญญาณนางจงออกมารับฟังเด้อล่ะเด้อ ถ้าหากว่าวิญญาณของนางอยู่แห่งใดก็ให้มารับฟังครับ
สวรรค์เป็นหยังจึงต้องลำเลียง ข้าฮ้องส่งเสียงให้นำวิญญาณน้องข้ากลับคืนให้นำวิญญาณสู่ร่างพานางมาส่งข้าคืนให้นางจงฟื้นคืนตื่นสวรรค์ได้โปรดปราณี ได้โปรดสวรรค์จงเอาวิญญาณข้าไปแทน บ่มีข้อแม้ขอให้นางตื่นดูลูกอีกสักครั้ง ข้าขอสัญญาถ้าหากว่านางฟื้นตื่นคืนมาให้สวรรค์บัญชา ดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทนให้นรกสั่งการดึงเอาดวงวิญญาณของข้า ไป แทน
เอาวิญญาณข้าไปแทน สาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ หลังจากมื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมได้ร้องเพลงให้วิญญาณนางสาวท้องกลมครับ เพิ่นได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ เสียงเอียงคือคือกักคือกัก หรือว่าวิญญาณนางเพิ่นรับรู้นะครับเนาะ ว่าเพิ่นเพิ่นดีใจครับท่านผู้ชมครับ เสียงเอียง ฟังครับ ผมหูฝาดนะครับเนาะ ไม่มีเสียงอะไรครับเงียบสงบแสดงว่าวิญญาณเพิ่นรับรู้แล้วครับสาธุสาธุครับวิญญาณนางเอาละครับหลังจากร้องเพลงให้ฟังครับผมสิได้ขอโชคขอลาภงวดต่อไปครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับว่านางสิให้ตัวใดครับขอเป็นเลขสามตัวก่อนนะครับเนาะสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุเพวะสนิวาสนะปุปนะหิเตนวายัมตเชเตเปนังอุปลังตุกิตปุเพวะสนิวาสนะปุปนะหิเตนวายัมตเชเตเปนังอุปลังตุกิตปุเพวะสนิวาสนะปุปนะหิเตนวายัมตเชเตเปนังอุปลังตุกิตสาธุสาธุครับครับ ขันแมนวาวิญญาณนาง งวดนี้ ให้ถูกสามโตตรงๆโมเมนต์สองโตก็ได้ขอให้เป็นสามโต จะได้ทำบุญครั้งยิ่งใหญ่ไปให้ จะได้นำพระมาสวดเพื่อที่จะส่งวิญญาณนางไปสู่สุคติ สาธุสาธุนางเด้อ คันแมนว่าวิญญาณนางยังสิงสถิตอยู่นี่ ขอให้นางจงดลบันดาลจิตให้จงลงมาตกอยู่ในบาตรทั้งสามตัวและก็สองตัวพร้อมทั้งรางวัลที่หนึ่งคันแมนว่านางสิให้ตัวไหนขอให้นางจงยิบโชคยิบลาภใส่มืออ้ายเด้อนางเด้อสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกนะครับเนาะ เอาละนางจะให้ตัวไหนจงยิบขึ้นมานะนางเป็นเลขสามตัวครับ อ่ะนางยิบไปแล้วครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับ นางให้ก็คือเลขสามนะครับเนาะ สาธุสาธุสามตัวตรงนางเด้อครับท่านผู้ชมครับ ต่อไปเป็นตัวที่สองครับ นางเอ้ยเอาดีๆนะนางเด้อ ตกใจครับอย่าตัวนะนางเด้ออย่าให้ซับหน้าซับหลังนาง อย่าให้พิษอย่าให้เพี้ยนอย่าให้เคลื่อนแม้แต่ตัวเดียวนางเอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับเนาะคันว่านางสิให้ตัวไหนจงยิบโชคยิบลาภใส่มือผู้ขานะนางเด้อสาธุสาธุเอาละครับตัวที่สองครับนางให้แล้วครับ รู้สึก <coughs> นี่อีหยังครับ นี่ครับว่าตำนี่ครับ นี่ก็เป็นวิญญาณนางเพิ่นรับรู้ครับ <coughs> ครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับ นางเอ้ยมันนี้มาลบหลู่เด้อ คันเฮ็ดอีหยังผิดก็ขออภัยนะนางเด้อ <coughs> ครับตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับ เลขยังเนาะ เป็นเลขห้าครับท่านผู้ชมครับ เป็นเลขห้า สามห้าครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้ตัวนี้ไหม
อืม
งวดที่แล้วก็ยังคนสื่อหลายได้สามห้าเนี่ย แต่ว่าบ่ออกเนาะอาจจะมาออกงวดนี้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าวิญญาณนางให้ตัวนี้นะครับเนาะ เหลือแค่ตัวสุดท้ายครับว่าจะเป็นสามห้าอะไรเอาดีๆนะนางเด้อนาง
แม่น
สาธุสาธุ สำคัญที่สุดในนางตัวนี้เป็นโตสุดท้ายอีหลี อย่าให้ผิดแม้แต่นิดเดียว อย่าให้ซื้อขึ้นซื้อลงให้ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายอีหลี เอาละนาง จงยิบโชคยิบลาภใส่มืออ้ายนะนางเด้อ โตได้ก็ได้ที่นางว่า สิคอสามโตเอาละครับนางให้แล้วครับ ลูกนี่ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับสามห้าหนึ่ง ฮะ หรือว่าสิเป็นตัวนี้บ่ งวดที่แล้วก็ซื้อกันหลายครับสามห้าหนึ่งนี่ไหม เจ้ามืออันครับบาทละยี่สิบบาทละเศร้าโอ้โหครับหรือว่าสิบออกงวดนี้บ่ สงสัยครับท่านผู้ชมครับแต่ว่านางให้แล้วเลขสามตัวครับชัดเจนนะครับเนาะตัวสุดท้ายคือเลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่ง
อุ้ย สามห้าหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้ามันคือมาตรงครับเออคือขอมือเอ้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ย คือมามัดมือกันสิละนางรอบไปจะให้ตัวนี้บ่อุ้ยนางบอกว่า ให้มัดมือไว้ อย่าอย่าให้เคลื่อนไปใส่มันจะออกตัวนี้มาสั่นอุ้ยมันตรงกับเลขที่ว่าไปขอกับวิญญาณยายที่ว่าตกน้ำตายเด้เพิ่นให้หนึ่งหาหนึ่งเด้ แต่ว่าเชือกให้หาหนึ่งอีกตรงกันเป๊ะอีกแล้วอืมเอาละครับอัศจรรย์มาฮอดแล้วครับ วิญญาณสองวิญญาณให้เลขตรงกันคือวิญญาณยายตกน้ำตายแล้วกับวิญญาณของหญิงสาวท้องกลมครับสาธุสาธุ เอาละครับคุณผู้ชมครับหน้าที่สำคัญนะครับเนาะ สุดท้ายครับเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวผิดคือผิดถือคือถือเลยครับท่านผู้ชมครับอ่ะน่าเอาดีเด้อ สาธุสาธุนาง ขอให้ตรงๆนะนางเด้อ คันแม่นเธอก้อนนี่นางสามตัวตรงๆชินบาเบอร์ไอ้สิทำบุญอุทิศส่วนกุศลครั้งยิ่งใหญ่ไปให้สินน้ำพระมาสวด สิอุทิศส่วนกุศลส่งนางขึ้นสวรรค์นะนางเด้อขอให้ตรงๆนางสาธุสาธุครับเอาละครับท่านผู้ชมครับคันว่าวิญญาณนางสิให้ก็ได้เลขท้ายสองตัวตัวแรกกับไข่ต่อลูกโชคลูกลาภใส่มืออ้ายนะนางเด้อสาธุสาธุเอาละครับครับต่อให้เรา อุ้ย คือมามัดมือแห้งใส่รอบาดนี้คือมาของเงินเสียบาทนี่ เอาครับตัวแรกครับท่านผู้ชมครับ เลขสองตัวหน้าให้ตัวแรกครับ เป็นเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
น่ะเจ็ด
เป็นเลขเจ็ด เอ๊ะ เจ็ดยังอยู่อยู่ กับโบแน่เนาะอ่ะ
มาเนี่ย
เมื่อนั่งให้แล้วก็ต้องยอมรับครับท่านผู้ชมครับ เหลือแค่โตสุดท้ายเลยครับ สาธุสาธุ ขอให้วิญญาณนางที่สิงสถิตอยู่บ้านร้างแห่งนี้ บ่ว่าสิสิงสถิตอยู่ในมุ้งอยู่ในหมอนอยู่ในเสื่อหรือว่าอยู่ในเชือกหรือว่าอยู่ในป่าแห่งนี้โตสุดท้ายแล้วนางเอ้ยอย่าให้ผิดอย่าให้เพี้ยนนะนางเด้อ ให้ตรงๆเป๊ะๆไปเลยครับท่านผู้ชมครับมาลุ้นกันครับเนาะว่าวิญญาณนางจะให้ตัวไหนครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ โตสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมครับ เอาละปุเพวะสนิวะเจนะสุปนิเจนะวันตังเจเจมังอุลังตุเจปุเพวะสนิวะเจนะสุปนิเจนะวันตังเจเจมังอุลังตุเจปุเพวะสนิวะเจนะสุปนิเจนะวันตังเจเจมังอุลังตุเจสาธุสาธุเอาละครับวิญญาณเชือกผูกคอสาวท้องกลมครับโตสุดท้ายให้แล้วครับท่านผู้ชมครับเอาละครับโตนี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมมีความมั่นใจครับว่านั่งตรงให้แน่ครับสำหรับวันนี้ตรงเป๊ะๆแน่นอนครับ อันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เอาละครับตัวสุดท้ายครับ ตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมครับ คือยังไงเป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับ
น่ะ
เจ็ดเก้า เอาละครับท่านผู้ชมครับเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้ากับหกอาจจะเป็นตัวเดียวกันวิญญาณเชือกให้นะครับคือเจ็ดเก้าสาธุสาธุบางคนอาจจะบอกว่าเจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ หรือเป็นหนึ่งเก้าก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ชมนะครับเนาะสาธุสาธุ สาธุด้วยนางเด้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพูดไหม รู้จักเจ้าของคอเอง เอาละครับคุณผู้ชมครับ แสดงว่าวิญญาณนั่งรับรู้ครับเพื่อนให้เรียบร้อยนะครับเนาะ ผมก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์และการวิญญาณเชือก ของหญิงสาวท้องกลมนะครับเนาะจงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมครับจงมีโชคมีลาภคิดสิซื้อสิเลนตัวไหนภายในเด็กของหญิงสาวท้องกลมครับก็ให้ได้สมหวังสมดังความปรารถนาครับมื้อนี้ครับผมชินบาร์เบอร์ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมจงโชคดีมีชัยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ